สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวนอกสถานที่นะครับ หลังบ้านผมเองครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ วิวดอยสุเทพครับ บรรยากาศดีทีเดียวครับ เสียงนกเสียงกาก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค คันนี้ Royal Enfield Bullet 500 นะครับ Bullet Trail 500 นะครับ ผลิตเพียงแค่ 210 คันในประเทศไทยนะครับ โครงแดง 105 คันนะครับ โครงสีเขียว 105 คันครับมีจำนวนจำกัดครับ ได้เป็นโฉมใหม่แล้วครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ สวิงอาร์มใหม่ครับ เป็นโฉมเรียกได้ว่า พูดง่ายๆก็คือโฉมปัจจุบันนั่นเองครับ มี ABS เรียบร้อย มาอยู่ที่ 18,000 นะครับ รถออกได้ เพิ่งออกกุมภาปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองครับ ประกันชั้น 1 เหลือ ถึงปีหน้าเลยครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ รถสภาพดีมากเลยครับ เหมือน พูดง่ายๆเหมือนได้รถใหม่ฮะ น้องๆรถใหม่แต่ว่าในราคาประหยัดนะครับ พอสภาพเจ้าของดูแลดีมากครับ service ศูนย์มีประวัติการ service ตรวจเช็คได้ สบายใจครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะฮะ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ ช่วงล่างทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ จากที่ พูดตรงๆก็คือขี่คลาสสิก ผมใช้คลาสสิก 500 อยู่นะครับ แล้วก็ เวียนไปเวียนมาผ่านมือมาเป็นน่าจะเป็น เกือบ100 คันแล้วฮะก็พออันนี้ยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่เคยได้ลองขี่ตัว Bullet Trail ตัวนี้นะฮะ ช่วงล่างต่างกันแบบ <laughs> นึกว่าจะต่างกันแบบ นิดหน่อย แต่ว่าปรากฏว่าต่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับ ขี่แล้วรู้สึกได้เลยว่า เขาทำช่วงล่างออกมาได้ดีกว่า คลาสสิก 500 แล้วก็ Bullet 500 ค่อนข้างเยอะเลยครับ ได้ความ smooth ความนุ่ม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันดูครับ กุญแจ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้ปลายท่อเป็นของ JMCA นะฮะ เสียงจะไม่ได้ดังมากนะฮะ จะทุ้มๆครับ ทุ้มๆ นุ่มๆนะครับ ดอกยางเหลือนะครับ หน้าหลังโซสเตอร์ใช้ยาวครับ เรียกได้ว่าเอาไปก็เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมมุดให้ดูดีกว่า ใสสะอาดนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ เบาะคนซ้อนมีให้นะครับ เป็น สีน้ำตาลเข้มอย่างนี้แหละฮะของโรงงานเลยฮะมีให้ครับ ติดตั้งง่ายครับ ขี่สนุกครับ ตัวเทรลตัวนี้ ขี่สนุกมากครับ ยอมรับเลยว่าขี่สนุกมากจริงๆครับ ก็ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ คันนี้เปิดราคาที่ 135,000 บาทนะครับ135นะครับ ออกใหม่ 200,000 นะครับประหยัดไปเยอะเลยครับ ก็ดอกเบี้ยถ้าพูดถึงในกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับดอกเบี้ยมือ2ไม่แทบจะไม่ได้ต่างจากมือ1เลยฮะต่างกันแค่ 0.5 ครับเท่านั้นเอง 0.5 นะครับไม่ใช่ 5 นะครับ ต่างกัน 0.5 ครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 120,000 บาทนะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ ดาว 15,000 ครับ ค่าออกรถ 14,000 นะครับรวมออกรถ 29,000 นะครับจบทุกอย่างครับแต่ เงินดาวทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับเครดิตดี จัดได้เต็มก็ออกรถ 29,000 จบทุกอย่างครับ ผ่อน 3,000 กว่าบาทครับผ่อนสบายๆเลยครับ กุญแจ2ดอกครับ มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบด้วยนะครับขอบคุณมากครับซื้อสดรถได้ครับ โทรมาเลยครับ091นะครับ078 6169ครับ โทรมาคุยครับอยากให้พี่ๆโทรมาคุยกันนะครับ จัดส่งได้เก็บเงินปลายทางได้ไม่สะดวกโอนเงินอะไรได้หมดเลยครับทางเราบริการครบวงจรอยู่แล้วฮะ ขนส่งโดยมืออาชีพนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ